สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารคามตามรีวิวกับเกเก้เช่นเคยนะคะมื้อนี้ค่ะ เกเดินทางออกมาพูดคุยกับลูกค้าคูโบต้าเนาะค่ะเนาะได้ยินข่าวว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ มีรถแทรกเตอร์คูโบต้านะคะ แต่ว่าจะเป็นรุ่นใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปพูดคุยนำกันนะคะมื้อนี้เดินทางออกมาฮอดหน้าบ้านเพิ่นเลยเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปพูดคุยกันนะคะ พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ผมนายประวัฒนาศรีอาโง่ ก็อยากได้แต่โดนแล้วครับเรื่องรถแทรกเตอร์คูโบต้าก็เห็นเพิ่นใส่มาก็ บ่มีปัญหาหยังจักแนวนะครับ ก็ ยามใดไปใส่แต่เพิ่นก็เลยก็เป็นของเจ้าของก็เลยว่าถามเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็ว่าใช้ดีก็เอาของมาลองใช้เบิ่ง อันนี้ก็เริ่มออกมาใหม่ก็บ่ทันได้ อันปานใดครับบ่ทันมีปัญหาหยังจักแนว ครับอันนี้โดยมากสิเอามาใช้ส่วนตัวครับ พอ มันก็เป็นของเราเราก็มีที่ทางหลายพอสมควรก็พอ เฮ็ดแต่ของเจ้าของแต่ว่าคันของพี่ของน้องกันเพิ่น ให้เราไถให้เราก็สิไปไถอยู่ครับ สำบายขึ้นหลายครับเดี๋ยวนี้ บ่ได้ไปหา บอกเพิ่นมาไถให้จั่งคันไปบอกเพิ่นเพิ่นก็บ่มาโดยตรงเนาะบ่เพิ่นก็มาพร้อม เดี๋ยวนัดมื้อนั้นเดี๋ยวนัดมื้อนี้อันนี้เป็นของเราเองเราก็อยากไถมื้อใดก็ไถได้ครับ ครับสำหรับผู้อยากได้นะครับบ่ต้องลังเลใจครับซื้อมาเลยไปเอาเลยติดต่อนำเพิ่นเลย เพราะว่า เอามาเป็นของเราแล้วก็เราอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้สำบายบ่ได้ไปง้อผู้อื่น สำหรับของเราเราอยากใช้ไปไสก็ได้รับจ้างก็ได้หรือว่าใช้แต่ของเจ้าของก็ได้ครับครอบครัวก็ได้ มันเป็นการดีดีครับมีรถคูโบต้า เราคือครอบครัวเดียวกัน